ขอคนละหนึ่งลาย อันนี้แน่ไงเป็นไงมึงไม่ได้แดกกูอ้าว โอ้โห ราคานี้ชัวร์ก่อเยอะเกมมิ่ง เมื่อไหร่เราจะสร้างห้องเล่นกัน คนพอไหมอะ ถ้าคนพอก็ได้ผมพร้อมเสมอ เผ่าอะไรดีสุดครับตอนนี้เอ่อ Murloc ครับ Murloc ยืนหนึ่ง ตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งจนถึงซีซั่นนี้ <laughs> ถ้าเราได้ ถ้าเราได้ทุกอย่างครบนะ Murloc ยืนหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเรายังได้ไม่ครบเล่นสัตว์อาจจะง่ายกว่าถ้าเอา quest ออกตอนนี้สัตว์เล่นยากนะอืม บอกตรง
Let's watch.
แต่ถ้า quest ยังอยู่สัตว์ก็ยังอยู่ Murloc ก็เช่นกัน
Let's see if this rookie on their feet.
มีสัตว์ไหมอะไม่มีสัตว์ summon สิบสองตัวอุ้ย easy ไหม easy ไปลุย
The odds are in my favor.
easy ทำไมมันไม่ใช่ undead ที่เราต้องการ Why You not the one that I want สาเหตุที่ไม่อยากซื้อไอ้นี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราลง Battlecry ไปแล้ว พอเราซื้อไอ้นี่เราก็จะดูโง่ไง เออตอนนี้อีโก้มันกำลังแบบว่ากำลังดีดอยู่ อย่าเพื่อนอย่าซื้ออีโก้มันค้ำคอแต่ว่านะคนเรามันพลาดกันได้เนาะถ้าสังคมให้โอกาสผมก็พร้อมจะกลับตัวกลับใจเป็นคนดีนะครับเฮ้ยไม่แน่นะ quest อาจจะเสร็จ turn หน้าก็ได้ อีโก้เยอะเลยจบที่ซื้อ Strike Oil ถ้าซื้อ Strike Oil นี่น่าจะจบที่แปด straight eight ถ้ามันไม่ตบไอ้ตัวนี้มันแพ้ไปแล้ว
We have a panel of
ไอ้นี่มันร้าย
Biased. Judges from throughout Azeroth.
ยังไง quest ก็น่าจะเสร็จ turn ถัดไปอยู่ดี เพราะว่าไอ้นี่ summon หนึ่งไอ้นี่ summon สองเฮ้ย quest เสร็จ turn นี้ oh my god turn ห้า combat turn ห้า combat ว่ะแก โหถ้า quest เสร็จเร็วขนาดนี้เหลืออะไรอ่ะ จี จี well played ดีครับสวัสดี YouTube เล่นอะไรอ่ะ Undead อ่ะ Super Undead อ่ะ ปาร์คเข้าให้เรียบร้อยไม่ต้องฟาร์มไม่สาย เพื่อน มึงก็เกินไป มึงก็เกินไป เออนึกว่าจะไม่ได้ quest ด้วย <laughs> ตึมเลยนะ quest ก็ไม่ได้เงินก็ไม่ได้ ไม่ต้องเอาอะไรแล้ว ไม่ต้องเอาอะไรแล้ว Increase stat หรออู้ได้เบสกิลเดลทู Increase stat นี่ easy เลยปะ ซื้อ Shiny Ring ก็ได้เจ็ดเจ็ดแล้ว
They're making it look.
อืม minion แล้วกันเนาะ แล้วก็ buff ไปนี่เหรอ เราต้องการให้ใครตายไอ้นี่ตายก่อน เราต้องการให้ไอ้นี่สักตัวหนึ่งตายก่อนใช่ไหม เอาไอ้นี่ไว้ตรงนี้ไหมเพราะว่า เรามีบทเรียนแล้วว่าข้างหลังมันขอคนละหนึ่งลาย อันนี้แน่ไงเป็นไงมึงไม่ได้แดกกูอ้าว โอ้โห <laughs> ผม กูยอมกูยอมมึงก็ได้เพื่อน ไม่มีคำจะพูดแล้ว อ๋อตัดออก ตัดออกพี่ตัดออก ตัดออก อากาศ
Let's watch that again.
ใช่ไหม
Oh, we can't? Let's go up a weight.
เทียหกไปเด้
What a display of skill!
มาบ อุ้ย อุ้ย อะไรอะ Lord of Game เดี๋ยวก่อนนะเกมนี้มีไผ่เลดด้วยเฮ้ย เฮ้ย undead เหรอ บ้านน่ะเราจะไป undead เหรอมันควรจะต้องเป็นไอ้นี่ไหมอะผมว่า นากาไหมอะเพราะเรามีคิดแนบ อืมฮึ อืมฮึโอเค โอเคขอเถอะเพื่อนมันมันสองรอบแล้วเพื่อนกูขอแล้วกูไหว้ละ โอเคกูไหว้แล้วเพื่อนเออให้กูได้ฟาร์มนิดนึงนะ เออถือซะว่าแบบไอ้ส้นตีนเนี่ย <laughs> ทำไมคนเรามันถึงเหี้ยมโหดได้ขนาดนี้วะนะ จิตใจมันทำด้วยอะไรวะ ผมจะซื้อมันมาทำไมวะในเมื่อผมลงทุนกับมันไปสามทองแล้วผมได้คืนแค่สองทองผมก็ขาดทุนมั้วะ ซื้อมาสาม turn อย่างเงี้ยยังไม่คืนทุนเลย
Incredible athleticism on display tonight!
จุดคุ้มทุนมัน อยู่ตรงไหนวะ ทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้ หาพี่แบนไหมอ่ะ อือฮึ ไม่กูอยากได้พี่แบนเพื่อนพี่แบน ยูโนพี่แบนอ่ะ ยูโนพี่แบนอ่ะยูโน เอ่อ undead tier สูงสูงมีตัวไหนบ้างยังไม่มีแต่ว่าได้ใช้แน่นอนถูกไหม ได้ใช้แน่นอนผมผมมั่นใจผมการันตี ผมเอาหัวเป็นประกัน ป้าบเข้าให้ อุ้ย undead อุ้ยยัง merc ป่ะ มันต้องยัง merc แล้วป่ะจังหวะเนี้ย เอาว่ะ undead undead สึ comeback ต้องยัง merc แล้วป่ะจังหวะเนี้ย กองทัพ undead เรากำลังจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง เออ ขอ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 ฟาร์มอีกสักสักบาทหนึ่งก็ได้ ไอ้เหี้ย ไอ้ทิ้งแม่งไม่ถือ โอ้ โอ้จาน แม่งเอ้ยทำไมมันยากขนาดนั้นวะ
They're making it look easy.
มันก็น่าเกลียดไปว่าวะเพื่อน ก็มึงไม่คิดว่ามันน่าเกลียดไปวะเพื่อน เอาไว้นี่ก็ตาย
Looks like this warband is revisiting their strategy.
เอาไว้นี่ก็ ยังตาย ไอ้เชี่ยเกินไป เกินไป ขายเหรอ่ะขายขายทิ้งแม่ง หมั่นไส้แล้ว หงุดหงิก ว่าเราหงุดหงิกกันลื้อจริงๆเลย พี่แบน ไหนวะพี่แบนเฮ้ยไอ้นี่ไหมอะ very good ไหม very good ไหม very good เนาะ เนาะ What do you think What do you think about it ให้ช็อตวิดีโอ เออเดี๋ยวตัดคำช็อตแม่ง หงุดหงิด ไอเวนเอ้ยอะไรของแม่งวะ ขายนี่เนาะซื้อไอ้นี่เนาะแล้วก็ลงไอ้นี่เนาะ แล้วทีนี้ทำไงเอาสองตัวนี้ยืนอย่างงี้อ่ะ มันดูไม่ค่อย work เลยอะแต่ว่าแค่ turn หนึ่งก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง แค่ turn เดียวไม่เป็นไรหรอก
A worthy opponent.
อ่ะทีนี้เรา buff ใครเรา buff ไททัสหรือเรา buff Champion of the Primus buff ไอ้นี่ กันแม่งตายไงล่ะ ไอ้นี่สำคัญกว่าหรือไอ้นี่สำคัญกว่าหรือไอ้นี่สำคัญกว่า ไอ้นี่สำคัญกว่า ไอ้นี่เดี๋ยวไปหาไปหา undead มา buff ได้ปะ เอ้ยแล้วทำไมนายก็เป็น undead เหรอเพื่อนไอ้เหี้ย โอ้ my god โอ้ my god เกมมันทำร้ายเรา ไอ้เหี้ยเกมแม่งโคตรทำร้ายเราเลยอะ ฮะ อ่าฮะขวาไปดิ โอ้โห เกมแม่งโคตรทำร้ายเราเลยว่ะ ไม่มีใครจะทำร้ายเรา
They just keep coming back for more.
ได้เท่า อ้าว เอ้ยเอ้ย รีบอล เอ้ยยังไงวะผมต้องทำอะไรวะซื้อไอ้นี่ อ๋อนี่ไงผมมีผมมีงับงับเบบี้วอทซับใช่ไหม ซื้อไอ้นี่ก่อนนะ ซื้อไอ้นี่ไหมอ่ะไอ้นี่ไหมอ่ะ เฮ้ยเวลาน้อย ใช้สอยอุ้ยเคทีอู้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อขายขาย
Not everyone can make the cut.
ขาย ขาย ลง
I am the first Crypt Lord.
ลง งับงับเบบี้วอทซับ ลงมาชิบหายแล้วทีนี้จนแล้ว ความจนมาเยือนไม่รู้ตัว ซื้อโลได้อีกทีหนึ่งโลไหมหรือจะเอานี่ เอานี่หรือโล คิดเพื่อนคิดคิดเพื่อนคิดโลจะได้ดีกว่านี้ไหม ไม่รู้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 ไม่โลอ่ะ ไม่รู้ไม่โล ไม่รู้ไม่โลอุ้ยอันนี้ดี
We have a panel of unbiased judges from throughout Azeroth.
เลือดผมแดงหมายความว่าผมแพ้ป่าวะ ผมโดนตบใช่ไหมทุกคน เฮ้ยทำไมตัวมันแค่นั้นมันสู้ผมได้วะ มันสู้ผมได้เหรอจริงปะมันต้องมี something wrong ปะทำไมมันสู้ผมได้วะ ให้ตัดตายก่อนเลย <laughs> ต้องถอนแล้วแหละ เราเรา เราจะยอมให้มันทำร้ายเราอย่างนี้ต่อไปไม่ได้เราต้องถอนแล้วแหละ
Not everyone can make the cut.
จะทำแบบนี้กับกูไม่ได้นะเพื่อน
We are in the big leagues now, folks.
โอโอ ซื้อ End Turn Effect ถูกไหม End Turn Effect ต้องมีถูกไหม ไอ้นี่ขายถูก
Now that minion packs a punch.
ไหม โลทีหนึ่ง อ๋อจริงๆเราเอามันขึ้นมาแล้วเราก็ เราก็แจ๊ะลงไปอีกรอบได้ใช่ไหม เราขายนี่เราขายนี่
Just keep shaking!
แล้วเราก็จิ้ม
This one looks small, but can it pack a punch?
จิ้ม อีตาน่าไนท์เหรอปาบ โอ้โห <laughs> กูเพิ่งขายมึงไปเมื่อกี้เพื่อน กูเพิ่งขายมึงไปเมื่อกี้ ฮัลโหล ไป ผมจะซื้อใครไหมอ่ะ ผมจะหยิบใครขึ้นมาไหมอ่ะ เดี๋ยวไอ end turn นี่เราไปใช้ turn หน้าเนาะเพราะว่า ไอ้นี่มันยังไม่เป็น golden อืมอืม อืมอืม สุดยอดเลยเพื่อนมึงนี่สุดยอด ปรบมือ โอ้โห เก่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะจริง เรื่องจริงเลย คือแบบ สุดยอดอะ ปรบมือ มันอยากให้เราตายขนาดนั้นเลยวะ มัน จะเทรดได้แย่ขนาดนี้
I hate to follow up this match.
แย่กว่านี้มันจะเป็นไปได้ไหม ผมว่าแม่งไม่มีแล้วนะ ไอ้เคียเกินไป คือเกมนี้ผมไม่ได้ผมไม่มองว่าผมแย่เลยนะผมเล่นมาดีมากเลยนะ แต่ผมแพ้ไฟแบบ โอ้โห ไม่รู้ว่าเราเข้าข้างตัวเองไปเปล่าวะแต่ผมคิดว่าผมเล่นมาดีแล้วนะ โอเคอย่างน้อยก็ยังไม่ตายเท่านี้วะ ไอ้ โอ้โหแม่งก็
Packed house tonight. Be sure to put on a good show.
ไม่รู้ วะ เออท้อแท้วะเศร้าใจวะ ทำไมนายต้องทำร้ายเราขนาดนี้วะ
I'll give you a good
ฮะ เราไปทำอะไรไว้ให้นายไม่พอใจเหรอ ฮะ ฮะ เราสามารถ
Packed house tonight.
แก้ตัวได้ไหมอ่ะ
Be sure to put on a good show.
เป็น turn effect วะล่ะ
We are in the big leagues now, folks.
Battle Cry อ่ะเป็น turn effect ทีนี้มันกินมัน summon ตัวหนึ่งเนี่ยเราลงไททัสสองตัวเนี่ยหรอ ผมแม่งผมแม่งอย่างเต้าเลยอ่ะเออเรื่องจริงเลยอ่ะ เออแม่ง นะ มันเกินไปว่ะ จริงนะ จริงนะ เออ มันเกินไปอ่ะ รับไม่ได้อ่ะ คือไฟเนี้ยโอเค ไฟเนี้ยเข้าใจว่าว่าว่าแผลอ่ะ ไม่ซีเรียสอ่ะ เข้าใจเข้าใจ เข้าใจเราเป็นคนเข้าใจคนเราไม่ใช่คนแบบ เออคือแบบอันนี้มันไม่ใช่แบบว่าโอกาสชนะเราสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเราต้องชนะอะไรเงี้ยเออเราเข้าใจ แต่ว่าไอ้เกมไฟก่อนก่อนหน้าเนี้ยเพื่อน เออเจอผีแล้วแหละต้องเจอแล้วแหละ แต่เดี๋ยวมึง โดนโดนกูเดี๋ยวพวกมึงอะโดนกู
I hate to follow up this match.
มึงเกียมตัวไว้เลยตีน ของจริงมันต่ออย่างนี้ตั้งหากไอ้หนู อื้ออื้อ อื้อ
A semi-pro
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราต้อง ซื้ออันนี้ด้วยปะ
trying to get to the big league.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอื้อ เดี๋ยวก่อนนะผมจะทำอะไรผมจะ buff ไอ้นี่ก่อนนะ ผมจะขายใคร คือ summon ผมมีตัวเดียวอะผมรู้ว่ามันไม่พอมันเป็นไปไม่ได้หรอก เราต้องมี summon มากกว่านี้ แต่ว่าเราจะ buff ใคร buff ไอ้นี่ แล้วเราก็จะ buff ไอ้นี่ ใช้ทองใช้นี่ ก็ใช้ hero power โอ้โอไอ้นี่ไหมอ่ะไอ้นี่ก็ดีนะ เหมาะกับการไปสู้กับ undead นะ เออไอ้นี่ดีกว่า ทีนี้เราก็เอา End Turn Effect ถูกไหม อ่ะ หมายความว่า turn หน้าเนี่ยเราต้อง เราต้องไอ้นี่แหละ เราต้องได้ มันเป็น Murloc ที่ไม่มีตีกระจายใช่ไหมถ้ามันเป็น Murloc ที่มีตีกระจายนะผมกรี๊ดเลยเดี๋ยวผมกรี๊ดให้ฟังเลยใครอยากได้ยินผมกรี๊ดนะ มึงเป็น Murloc ตีกระจายมาดิเดี๋ยวกูกรี๊ดให้ฟังเพื่อน ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยว อย่าท้าทายอำนาจมืดเลยนะ คือของที่เราไม่เห็นว่ามัน มีอยู่จริงมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีถูกไหม แม่งอาจจะมีอยู่ก็ได้
This warband is looking unstoppable.
เราปั๊ม Eternal Summoner ไม่ทันแล้วใช่ไหมครับอ๋อหมายถึงว่าทำ Golden เหรอครับ เออเราทำ Eternal Knight Golden ได้ถูกไหมถ้าเราปั๊มทีหนึ่งแล้วเราปล่อยบอร์ดว่างอะ ผมอยากได้ไอ้นี่มากกว่าตอนเนี้ย เห็นบอกว่าอ๋อเดี๋ยวเราไปหา summon เพราะว่าเราจะทิ้งไอ้นี่ เราจะทิ้ง Champion of the Primus กับไอ้ ไอ้ตัวนี้เราทิ้งได้แล้วเพราะว่า
That again. Oh,
เราไม่จำเป็นต้องใช้พวกมันละ
can't?
เรา หาแค่อ่า
Pack house tonight. Be sure to put on a good show.
แต่อาจจะหายากหน่อยไหมอะ เพราะว่า โอ้โอ <laughs> มึงก็ ตรงติง
Now that packs a punch.
มึงก็ตรงติงตรงติงเก่ง อันนั้นน่าอันนั้นน่า มาเด มาเด โอเดนไทตัสนะ พิษไหม โอบอพิษไหม ก็ได้นะ นี่นะ เราจะเริ่มจากการ ทำแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ ทีนี้เราก็ลงไอเวนนี่ เราก็จะได้อะไรแซป เฮ้ย summon ไม่พอเพื่อน ทำไงดีวะ ไอ้นี่ summon เท่าไหร่สามตัว แล้วก็ได้เวอร์ชันไอ้นี่หนึ่งเท่ากับสี่ใช่ไหม summon สาม เท่ากับว่ามัน summon ทั้งหมดห้าตัวถูกปะ ห้าหกเจ็ดแปด ไม่พอแล้ววะทำไงดีวะ อ่ะแล้วผมจะไปเอา summon มาจากไหนล่ะทีนี้ ชิบหายแล้ว อ๋อผมยัง roll ได้อยู่เท่ากับว่าผมไม่ต้องสนใจไอ้ ผมไม่ต้องสนใจนี่แล้วถูกไหม หรือว่าผมซื้อ ไม่ซื้อ ค่ายนี่ โล ผมโล ผมหา summon I need summon เพื่อน I need summon I need it now I need it now เออ นี่อ่ะ อือฮึ I need it now โอเค โอเค ปรากฏว่าแม่งมีตีกระจายแล้วแม่งกระแทกใส่หน้าตรงนี้ตายคู่ ยิ้ม ผมนี่ยิ้มเลย เอาดิ สู้นะ จริง บอกเลยว่าสู้ สู้สุดใจขาดดิ้น เออ ตีโล่อุ้งสุดยอดหนึ่งมัน สุดยอดเลย สู้สุดใจขาดดิ้น ตีซ้ายมาดิ คือไม่เป็นไร ไม่เป็นไร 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 สู้สุดใจขาดดิ้น พลังกีกี้เราไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้ว มาดิ มาดิ เอาสิ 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 ก็มาสิ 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 พลังกีกี้ผมไม่แพ้ชาติใดในโลกอยู่แล้ว เออ มาสิ มาสิ โอ้โห เรียบร้อยแพ้ โอ้ my god ตายก็ได้ คือเกมนี้แม่งแบบ โอ้โห สุดยอดมากอะ โคตรสุดอะจริง แม่ง line up มาแบบ คือแม่งต้องมีคนต้องการให้ผมแพ้อะเจ้าแม่งไม่ยอมให้ผมสู้อะเจ้าแม่งบอก เอ้ย อย่า อย่า อย่าให้เคี้ยนี่มันได้ เอ็ม เอ็ม อาร์ นะ